สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพฤหัสบดีที่นี่ PBN 3 Media Channel ค่ะ
พฤหัสบดีที่นี่ PBN 3 Media Channel ครับ
พบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ 4 โมงเย็นค่ะ
ครับในวันนี้นะครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูครับ เชิญรับชมพร้อมกันครับ
เชิญค่ะ
ครูดีขอชื่นชมครูชุลีเกษสาครครูโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์ อำเภอวิเชียรบุรีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 การจัดกิจกรรม Active Learning ระดับปฐมวัย จัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและได้ใช้กระบวนการคิด เกี่ยวกับสิ่งที่เด็กได้ลงมือกระทำลงไป สามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ครูชุลีเกษสาครได้ออกแบบการจัดการเรียน การสอน ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เช่นหน่วยภูน้ำหยดบ้านเรา อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องราวของตำบลที่ตนเองอาศัยอยู่ โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลายเช่นศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เปิดโอกาสให้เด็กแสดงความคิดเห็น และเป็นจุดเริ่มต้นของการออกแบบเรียนรู้ด้วยตนเองระดับปฐมวัย ฝึกทักษะกระตุ้นให้เด็กเกิดคำถามเกิดการเรียนรู้มีทักษะการสังเกต ครูจะกระตุ้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้ กิจกรรมที่เกิดจากความสงสัยหรืออยากรู้ของนักเรียน เช่นการเรียนรู้เรื่องฟอสซิลผ่านกิจกรรมสเต็ม กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์การแก้ปัญหา ในเรื่องการเดินทางผ่านเกม Unplug Coding ครูจะอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อต่างๆให้เด็ก เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้ปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมของปฐมวัยครูได้จัดกิจกรรมที่ทำให้เด็กได้มีโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อออกกำลังกายเคลื่อนไหวร่างกายและแสดงออกอย่างอิสระโดยยึดความสนใจและความสามารถของเด็กแต่ละคนเป็นหลัก ที่เด็กได้คิดสร้างสรรค์และเหมาะสมกับพัฒนาการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ ให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผ่อนคลายความเครียด ส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมือและพัฒนาประสาทสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ส่งเสริมการปรับตัวในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ส่งเสริมคุณธรรมในด้านความอดทนการรอคอยความรับผิดชอบ และความมีวินัยในตนเองส่งเสริมพัฒนาการทางภาษา ฝึกทักษะการสังเกตการคิดและการแก้ปัญหาเด็กๆสนุกสนานในการเรียนรู้อย่างมีความสุข ครูดีขอชื่นชมครูชุลีเกษสาคร ครูโรงเรียนบ้านรวมทรัพย์อำเภอวิเชียรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3
หนูไม่เคยจับสัตว์ทะเลมาก่อนเลย
ซิ่วไง
แล้วมันเป็นยังไงตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
หนูไม่เคยจับสัตว์ทะเลมาก่อนเลยเหรอ
เย็นตาโฟเส้นใหญ่
และที่หนูจับคืออะไร
ก็คือก้อนหินเอาไว้เล่น ไหน เฮ้ยดูนี่สิมันติดเข้าไปแล้วมันเหมือนเป็นซากหอยมันเหมือนเป็นซากหอยอ่ะ หอยมันจะตายเลยเหรอ
ทำไมมันถึงเข้าไปอยู่ในหินได้อะลูกกัปตัน
เจออีกที่ด้วยอ่ะไม่ แล้วขอดูหน่อย อู้ จริงๆด้วยหอยอู้ น่ารักจัง อู้น่ารักมาก เพชรโอ้ย
เกลชอบไหมคะ แสดงว่าบ้านเรามีที่ท่องเที่ยว ที่สวยงามใช่ไหมคะลูก ตอนนี้เราจะต้องไม่ใช้เท้าเหยียบนะ ไม่เหยียบนะ
เราต้องส่องหา โอ้นี่มันหอย เพชรหอยมันเข้าไปติดกับก้อนหินแล้ว ดูสิทำให้ดูเหมือนรูปหอยจริงเลย ตะ ดูสิ หอยเชฟมันเข้าไปติดกับอันนี้อะทำให้ดูเหมือนหอยที่ปัจจุบันมาก ใช่
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะได้ชมผลงานที่โดดเด่นของครู ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ไปแล้วค่ะ
ครับและในตอนหน้านะครับ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านผู้บริหาร คณะครูหรือนักเรียนจากโรงเรียนใดนั้น อย่าลืม Subscribe กดไลค์ and Share เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะพบกันทุกวันพฤหัสบดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ